วันนี้นะคะมิวกี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปตะลุย Night Life ค่ะ ที่เขาบอกกันนะคะว่าค่ะที่ลอนดอนเนี่ยเรื่องมากแพงมันจริงหรือเปล่านะคะ
ลอนดอนจะต้องจดจำ
มันต้องลุกเป็นไฟ Happy birthday เซิร์กเลอสวนเขาบอกว่าเป็นผับตัวแม่เนี่ย มันจะเลือกมากอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ห้ามใส่รองเท้าผ้าใบ ห้ามใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดไม่ได้
กางเกงใน
กางเกงในก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
Nightlife นะคะ ลอนดอน เริ่มเลยเริ่มเลย
แต่มันเป็นเมืองลับนะ
อ๋อ เป็นเมืองลับเมืองแล
ใช่ คือคนก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก
จริงๆนะในใจนะคิดว่าอ่ะหกเจ็ดหมื่นสรุปหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันบาท
Got me feeling like I stepped on Holy Ghost, stressing on my way to work.
Good morning London นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะมิวกี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปตะลุย Night Life ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเป็นวันเกิดของน้องแนนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องแนนนะคะ ไปจัดวันเกิดกันที่เขาบอกกันนะคะว่าค่ะที่ลอนดอนเนี่ยเรื่องมากแพงมันจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะมิวกี้จะพาเพื่อนๆไปนะคะ แต่ก่อนไปนี่ค่ะ ขอดื่มตอนนี้ก่อนเลยนะคะ PocariSweat ค่ะ
Saying of course you can come by. I don't know why, but you're sunshine.
PocariSweat ตัวนี้ก็คือเขาช่วยแก้แฮงค์ได้ดีมากค่ะ แต่ว่าคือไม่ต้องแฮงค์ก็ได้สำหรับคนที่รู้สึกไม่สบายอ่อนเพลียนะคะ เรี่ยวแรงไม่ค่อยมี ตัวนี้ก็คือจะทำให้ดื่มแล้วสดชื่นเลยนะคะ นี่คือแบบเพิ่งตื่นเลยนะ เอาจริง รสชาติคืออร่อยนะคะทานง่าย คือเทปเนี้ยจะพาไปตะลุยหลายที่เลยนะคะ แต่จะใช้เวลาประมาณ สอง วัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทริปนี้มิวกี้จะพาเพื่อนๆไป Night Life ที่ลอนดอนที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ดื่ม PocariSweat ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเรากำลังจะเข้าไปชม Magic Mike กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครั้งแรกของมิวกี้เหมือนกันค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ
ร้อนละร้อนละ อยากโดนบ้าง
ดมนะคะ มาแล้วมาแล้วคุณแม่จัดให้แล้วค่ะ
แม่มองตาแม่กระพริบเลยนะ
จบแล้วหนึ่งโชว์
จบแล้วเหรอ เพิ่มเวลาได้ไหมจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ยอม
ในนี้สามารถทานแอลกอฮอล์ได้นะคะ เพราะว่าเขาขายด้วย
เอาอะไรอ่ะ ตรงนี้ไปเลย เอาเอาเหอะ
คุณแม่มิวกี้ให้ของขวัญ
ยินดี การ์ดมันอยู่ในใจแล้วแนน
โอเคค่ะแม่ มันเป็นคำไม่ต้องบอกกล่าว
ไม่ได้พูด คอลเลคชันใหม่ล่าสุด
ใส่ก่อนเออ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะหวังว่าน้องเขาชอบ
ขอบคุณพี่ค่ะ ชอบเลยใส่แล้วสวยเลยทรงนี้ แล้วเวลาหนูใส่แว่นทรงนี้ทีไรอ่ะ แล้วแต่งหน้าเต็มมัดตึงอ่ะ
ทำไม
แต่งตัวโป๊หน่อย ทุกคนจะทักว่ามิวกี้
อ่า
มิวกี้เท่านั้น เป็นคนอื่นไม่ได้ แล้วแม่ซื้อแว่นทรงนี้อีก อ่ะมิวกี้ร่างสองมาแล้วเหมือนกัน
เหมือนกันปะ เหมือนกันปะเหมือนกันสุดๆแม่ลูกก็คือแม่ลูก
อ่า เอาแล้วเริ่มแล้วร้านสองทาบูเอาไงแม่
ฮาบูอยู่แล้วน้องแนนวันนี้มันวันเกิดเธอ มันต้องยิ่งใหญ่
อุ้ย
nightlife ที่ลอนดอนยิ่งใหญ่วันนี้
ลอนดอนจะต้องจดจำ
มันต้องลุกเป็นไฟ
เป็นร้านอยู่ใต้ดินนะ
อุ้ยว่าอยู่นะ
ลงอีก ลงแล้วลงอีก ยังไม่ถึงเฮ้ยตรงนี้สวยแม่ ตรงนี้สวย
Educate. Yeah, we been coulda started, but it's never late.
ว้าว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
We need solar, we need E V in the game now. Make it changes so the earth we know can stay around. Make it changes cause we had no time for playing around. Let's quit the playing around. Me, let's keep it clean. Watch how we build, clean air we need. Stuff on the floor, sweep up the scene. We going green. First rule to me, let's keep it clean. Watch how we build, clean air we need. Start from the floor, sweep up the scene. Rule to me, let's keep it clean. Watch how we build, clean air we need. Start from The flow, sweep up the scene. We going green, we going green. That's why I'm standing, I'm the new Captain Planet. Here to make changes, not damage. World on my shoulders while I'm standing. First rule to me, let's keep it clean. Watch how we build, clean and we need. Start from the floor, sweep up the scene. We going green, work as a team. First rule to me, let's keep it clean. Watch how we build, clean and we need. Start from the floor.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะคือวันที่สองค่ะมิวกี้อยู่ที่ถนนโซโหนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเป็นวันศุกร์ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถนนทั้งถนนคือคนเยอะมากและทุกร้านก็คือเต็มตอนนี้เราก็เลยจะไปผับที่เป็นผับชื่อดังของที่นี่นะคะ ชื่อว่าเซิร์กเลอซัวเขาบอกว่าเป็นผับตัวแม่เนี่ยมันจะเรื่องมากอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเขาบอกว่าอะไรนะห้ามใส่รองเท้าผ้าใบห้ามใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดไม่ได้
กางเกงใน
กางเกงในก็ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศของเซิร์คเลอร์ซัวเป็นยังไง แต่ที่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าผับเมื่อคืนที่ไปกับวันนี้อ่ะคือต้อง booking ก่อน ไม่ใช่แค่ booking ก่อนอย่างเดียวนะ เพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินขั้นต่ำเท่านี้เท่านี้เท่านี้ถึงจะเข้าได้เลยเดี๋ยวไปดูว่าผับเนี้ยมันเวอร์ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศนะคะของค่ำคืนวันศุกร์นะคะ คนก็จะแบบออกมาเยอะมาก Night Life นะคะลอนดอนเริ่มเลยเริ่มเลย พี่จอนพามาร้านนี้นะคะ
There is only one of you, only
ค่ะพี่จอนเจอกันด้านในอันนี้คือทำอะไร
เป็นร้านโปรดของจอน ถ้าสมมติว่าเราอยากก๊อปคนที่เราชอบอะคือแบบเราเอาเขาอะใส่ไปข้างในเนี้ยใช่ปะเราก็เอาสิ่งที่ใส่ไปแล้วก็มันจะเป็นดี เราดูดิมันใหญ่เท่าไหร่อะมันใหญ่ไม่พอสำหรับเราอะ
อุ้ยแรงก็เอาอันนี้ไปเลยสิคะ อ่ะกูซื้อให้ อันนี้เลยตัวแม่
อันนี้ก็คือ นะถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ชอบดูหนังโป๊อะไรเงี้ยหน้าตาพวกเนี้ยมันก็จะน่าคุ้นใช่ปะอันนี้ก็จะเป็นป๋องอะรู้ของนี้ คนเนี้ย
แล้วนี้คืออะไร
อันนี้คือไอเนี้ยตุ๊กตายาง
ตุ๊กตายาง
หนึ่งหมื่นบาทอ่ะ
มึงถ้ากูซื้อไปอ่ะตอมอจับกูนะเขานึกว่ากูเอาศพใครมา พี่บอกกูชอบร้านนี้กูชอบร้านนี้มาก
เอ้ยชอบมาก
โซโห
คนก็คงไม่เชื่อว่าพี่มิวกี้มาอังกฤษอ่ะมาเจอฝรั่งพูดไทย
ก็ แล้วผมพูดชัดมากด้วย
ทุกคนอ่ะเราจะบอกว่ามันเป็นเมืองลับนะ
อ๋อ เป็นเมืองลับเมืองแล
ใช่คือคนก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกมันมาง่ายมากคือ
ไทย มาไง
นั่งรถจากสุวรรณภูมิ
เออ
นั่งเครื่องบินอ่ะประมาณสิบสองชั่วโมงเองอ่ะง่ายๆไม่ยาก
เออ ไม่ยากว่ะ พี่จอเนี่ยเขาอยู่เมืองไทยมาเก้าปีเป็น
แล้วก็ใหญ่มาอยู่อังกฤษ
ได้สี่เดือนนะคะ แต่เกิดที่แอฟริกาใต้ งงไปหมด แต่ครอบครัวอยู่อังกฤษ
อยู่ ใช่อยู่ทั่วโลกแล้ว
เออเอาเหอะ นี่คือตัวแม่ของค่ำคืนนี้คือ
เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ
พี่แอมมาจัดแจงทำไมเราถึงไม่ต้องต่อคิวแบบคนอื่นเขา
เราบุ๊กโต๊ะไว้ละ
เราแบบตัวแม่เหรอ
ใช่เราตัวแม่
เออเออเอออันนี้คือเพื่อนที่ดีนะคะ เพื่อนที่ดีก็ต้องให้กำลังใจและส่องไฟ ตรงนั้นนะคะคือโต๊ะที่มิวกี้นั่งกันนะคะโต๊ะเนี้ยก็คือต้องจ่าย หนึ่งพัน ปอนด์นะคะถึงจะได้โต๊ะนี้ หนึ่งพัน ปอนด์ก็คูณสิบสี่ไปนะคะตรงนู้น หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าจะอยู่ใน วี ไอ พี ตรงนู้นนะคะต้อง สองพัน ค่ะคือจริงๆเราก็อยากอยู่โซน วี ไอ พี นะคะแต่ว่าโต๊ะเต็มค่ะเดินไปข้างในนะคะก็จะเป็นโซนที่ไปที่ถ่ายรูปนะคะ
Afraid, I'm not afraid.
โซนนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่เขาไว้ให้ถ่ายรูปมีกระจกข้างบนด้วยอ่ะอ่ามีผัวอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ่า อ่า
Not afraid to love.
ค่ะ
You, you, not afraid to love.
มีห้องให้เรามาถ่ายรูป
Go where my heart is. From now on, I'm being honest. I'm gonna show that I got this love, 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 love. 'Cause I'm not afraid.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆตื่นมาเช้านี้นะคะอยากจะบอกว่าแฮงสุดๆแต่โชคดีมากมิวกี้พกเครื่องดื่มตัวนี้มาด้วยค่ะตัวนี้นะคะเป็น PocariSweat นะคะเขาเรียกว่าเหมือนเครื่องดื่มที่ช่วยทำให้เราแบบหายแฮงไวขึ้นอ่ะเดี๋ยวจะให้เจ๊แจมกินด้วยนี่น้องแจมนะคะอ่ะแฮงเหมือนกันก็คือหนักตัวนี้นะน้องแจมเขาเป็นเครื่องดื่ม Ion Drink เขามาพร้อมกับสโลแกนซึ่งเหมาะกับเราสุดๆ After Party Drink PocariSweat ค่ะ drink ก่อนนะคะเขาบอกว่าสายปาร์ตี้เนี่ยต้องตัวนี้เลย
ชนค่ะ
เขาจะเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นแก้แฮง
รสชาติก็คือหอมหวานกินง่าย มันสดชื่นกินแล้วแบบมันจะ
เนาะ
refresh ทั้งวัน
มันแบบตื่นอะ
รู้สึกหายกลืมอะ
ตื่นมาแล้วแบบดื่มเลยอะจะดีมากคือตัวนี้เขาจะมีส่วนประกอบนะคะที่เป็นเหมือนของเหลวของร่างกายน้องแจมเขาเป็นเครื่องดื่มที่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญจะทำให้ร่างกายของเราอะสามารถแบบดูดซึมทุกอย่างได้เร็วขึ้นจะช่วยฟื้นฟูร่างกายของเราจากการขาดน้ำเมื่อคืนแม้ว่าเราจะดื่มน้ำไปเยอะแต่เราก็ขาดน้ำไปเยอะเช่นกัน
ใช่ หนูอยู่อังกฤษหนูจะหาซื้อได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวส่งมาให้
โอเคได้
เดี๋ยวส่งมาให้น้องแจมเขาไม่ได้ช่วยแก้แฮงค์นะเวลาที่หนูรู้สึกไม่สบายอ่อนเพลียทำงานหนักๆเหนื่อยๆตัวนี้เขาก็ช่วยเหมือนกัน
เลิศ
ไม่มีสีสังเคราะห์สดชื่นทันทีหลังดื่มไม่ใส่วัตถุกันเสียดื่มได้ทุกเวลาแล้วก็คุณภาพมาตรฐานของญี่ปุ่นค่ะพลังงานทั้งหมดหกสิบแคลค่ะอ่ะอันนี้นะคะตอนนี้เราอยู่กับน้องแจมที่อยู่ที่นี่มานานนะเราก็อยากให้น้องแจมอ่ะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคลับของที่นี่ว่าคลับของที่นี่อ่ะมันเป็นยังไงคาบูลอนดอน
ดอน ใช่
สนุกมากดีเจแบบเพลงดีมากร้านดีมาก enjoy มากๆนะคะเพื่อนๆเราสั่งแชมเปญไปสองขวดนะคะคือดอมแล้วก็วอดก้าอีกสองขวดเมืองไทยถ้าเราสั่งวอดก้ามันจะมีมิกเซอร์มาให้ใช่ปะที่นี่คือเราต้องเสียตังค์เองทุกอย่างตอนแรกอะไม่รู้หรอกเอามาพูดตรงๆเมื่อคืนคือภาพตัดตอนเช้าตื่นมาเช็คราคาค่ะจริงๆนะในใจนะคิดว่าอ่ะหกเจ็ดหมื่น
การ อ๋อฟรี สรุป
หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันบาท
เลิศนะแม่เลิศ
งง
แม่เลิศนะ ก็คือทามูเนี่ย เวลาที่เราไปสั่งเครื่องดื่มใช่ไหม เขาก็จะเอาบัตรเครดิตไป
อืม
เขาจะไม่ให้เราจ่ายจนกว่าเราอะจะเช็คบิลตอนจบ
งงมาก ฉันงงมากว่าเอาบัตรเครดิตกูไปทำไม เขาบอกว่าแบบคือต้องโฮเอาไว้เผื่อแบบคงกลัว
ไม่ได้โฮเอาไว้เดี๋ยวเชิด เดี๋ยวเชิด
ตอนแรกกับเพื่อนอ่ะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแบบผับที่นี่ว่ามันแพงอ่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้นึกออกปะส่วนเซิร์กเลอซัวเซิร์กเลอซัวเนี่ยโต๊ะหนึ่งพันที่เราจองไว้อะนะคะ คือหน้าประตู
ใช่
ถ้าพันห้าขยับไปอีกนิดนึง แต่ถ้าข้างในสุดสี่พันน้องๆก็ไม่อยากให้เราเสียเงินแบบข้างในอะไรอย่างเงี้ยเซิร์กเลอซัวจริงๆนะข้างในอ่ะไม่ได้สวยเลยนะ คือแค่มันเก๋ตรงที่แบบมีมุมถ่ายรูปเนาะ
มีแบบเป็นธีมต่างๆ
อ่ะแล้วยังไม่พอน้องแจมเล่าให้ฟังว่าผับที่นี่อ่ะมันมีที่หนึ่งที่เป็นตัวแม่เขาไปเที่ยวกันคือที่ไหน
สองที่ที่ตัวแม่ไปก็จะเป็นเทปลอนดอนกับเลนส์ครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปง่ายๆเหมือนกัน
อ่ะ เป็นไง อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไง
เปิดโต๊ะขั้นต่ำพันห้า
เขาคัดคนด้วยนะ
ไม่ใช่แบบเหมือนที่ไทยนะจ๊ะ เดิน walk in ไปจ่ายค่าเข้า
เราเข้าได้เลยเอออ่า
เข้าได้เลยไม่ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีโต๊ะ แต่เราอยากไปอะเราต้องเข้าเว็บไซต์เขาไปจอยแบบ
อ่า อ่า
guest list guest list เนี่ยเขาก็จะขอชื่อนามสกุล แล้วเขาจะขอ ไอ จี เพื่อเข้าไปดูยอด follower นะจ๊ะ เขาจะคัดคนไป ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเจอแต่ตัวแม่
แรงมาก แล้วคือขับนี้ทุกคนจะแต่งตัวมาสู้กันแรงอ่ะแต่งตัวแรงจริงๆดับไฟอ่ะก็สามารถเห็น makeup ของทุกคนที่อยู่ที่เนี่ยคือเขาแต่งหน้ากันแบบแรงมากนะเราก็อยากแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัวนะน้องแจมนะเพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างแบบว่า
ใช่
strict นิดนึงผู้ชายต้องห้ามใส่รองเท้าวิ่งกางเกงวอร์มผู้หญิงเขายังไม่ได้แบบเยอะมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าแบบไม่ได้มีตัว
ไม่ให้ใส่ผ้าใบเลย แต่วันนั้นน่ะไปยำใส่ผ้าใบแม่ก็ใส่ผ้าใบ
ที่ใส่ผ้าใบใช่
แต่เราอะไรคะ มีโต๊ะ
ใช่ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ อยากจะเตือนเพื่อนๆเลยก็คือต้องจองร้านอาหารต้องจองทุกอย่างต้องจองอ่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สนุกๆของพี่ เพราะว่าเราเจอกันทั้งทีเราต้องตีให้มันสุดค่ะ
ตี ไปต่อปะคืนเนี้ยก่อนกลับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก่อนกลับต้องทิ้งท้ายอยู่แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ PocariSweat นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ แล้วก็ที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวขับจากประสบการณ์ที่เราสองคนเคยไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยมาขับที่ลอนดอนแล้วก็แบบมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้พวกเราฟังได้ว่าผับไหนที่มันจึ้งผับไหนที่มันแบบแพงสุดๆแพงโหดๆอะไรเงี้ยแบบตัวแม่เขาไปกันนะคะ
ตัวแม่
เพราะว่าครั้งหน้ามิวกี้มามิวกี้ก็จะได้ไปเที่ยวอีกนะคะ
You, not afraid to love you.